คุณตั้งใจฟังนะครับ เงินใน task เนี่ยครับ มันตรวจงาน2รูปแบบ รูปแบบที่1คือตรวจความถูกต้อง เนี่ยที่แอดมินกำลังตรวจเนี่ยเขาเรียกว่าตรวจความถูกต้อง นะที่พี่ปอมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยเขาเรียกว่าตรวจความถูกต้อง ตรวจความถูกต้องเนี้ย task แต่ละ task เนี่ยมันจะมีบอกครับว่า เขาให้คุณเนี่ยทำอะไร นะครับและรอระบบบริษัท นะฮะ รอระบบบริษัทนะครับ เปิดอย่างเป็นทางการครับ เพราะมันจะต้องมีรายได้ income มาจากเฟสอื่นๆด้วย ฟังนะ เช่น มันอาจจะ ได้เงินไม่เท่ากับ1ต่อ1บาท เพราะมันคือ point แต่คุณเอาไปแลกได้เช่นอาจจะพันแลกร้อย แลกได้ในปริมาณเท่าไหร่ มันจะเขียนอัตราไว้